ลองดูครับ น่ามีตัวนะลุ่มๆ น่าน่านอนอยู่ริมๆ ตัวเล็กตัวเล็ก อุ้ย อุ้ย ไม่เล็กเท่าไหร่แล้ว อืม เอาจนได้ครับ อีกแล้วมันน่านอนอยู่ริมๆ คนละตัวกับตัวที่กัดทีแรกนะครับ สักครู่ครับ คนละตัวครับ <coughs> กัดผิดแล้วก็ซ้ำ บอดี้ย่น อ่า รอบแรกผิดนะครับ ผิดแล้วก็ซ้ำ แต่คนละตัวครับ ตัวเนี้ยน่าจะตัวเล็ก นี่ ไซส์ โอเคเลยครับ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชา สีเขียวครับ เต็มปากอาญาเลย คือรอบแรกผิด รอบสองกัด แล้วผมลดคันส่งนิดนึงนะครับ สายกำลังวิ่งผมก็งัดสวน ก็เดาว่ามันน่านอนอยู่ริมๆนะครับ เป็นไม้ที่สวะเยอะๆก็ใช้งานได้ผลดีครับ นี่ค่อยๆเคาะค่อยๆลาก action มันไม่ออกอยู่แล้วครับ เราก็ต้องสร้าง action ด้วยตัวเราเอง โอเค <coughs> เดี๋ยวกันต่อครับ <coughs> S สาม ใช้งานได้ผลทุกสภาพหมาย สื่อรถครับเชชาย่าเนี่ย เดี๋ยว อย่าพึ่ง กัดแล้ววิ่งเลยนะครับ ตอนแรกตั้งกล้องนั่ง เดาว่ามันอยู่ชายหญ้านี่แหละ ที่หลบ ตบตบแล้ววิ่งเลย ไซส์ก็พอได้อยู่ครับ นี่ ไม้แบบนี้ต้องเสียงใบสปินของ เจ้า S สาม เลยครับ เต็มปากอายะ สีเขียวครับ ก็คือต้องใช้เสียงเล้ามันออกมาจาก ที่ซุก ตามชายหญ้าตามเนี่ยครับ ได้เรื่องครับ นี่ กับปลาช่อนไซส์นี้ โอเคเลย กัดแล้ววิ่งปุ๊บ ผมลดคันแล้วมันจะพาวิ่งเข้าหญ้าเลยนะครับ ก็เลยต้องสวนครับ ส่งนานไม่ได้นะครับ โอเค ใช้งานได้ผลดีเหมือนเดิมครับ S สาม นี่ ใบพัดแยกแดกยับทุกหมาย สื่อโหลด ไม้เดียวเลยครับ รู้เรื่อง นี่ ไซส์ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ นี่ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสีส้มนะตัวนี้ เสียงไปแล้วเล้าปลาที่ไหนจะอดใจไหว เคลียร์ลมมาฝั่งนี้ครับ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ ลองดูครับ ช่องนี้แหละ ตูม นั่นนั่นนั่นเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็น นั่นนั่นนั่นเห็นไหม เห็นไหมไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งไหนดีวะเนี่ย ฝั่งนี้ดีกว่า แดดยามเย็นเนี่ยมันจะแดงๆนะครับ ดันน้ำมาใส่ เรียบร้อย โอ้ ลม อืม อ่ะไม่เป็นไรแล้วครับ นี่ ไซส์ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับสีเหลืองตัวเนี้ยเต็มปากอะไรเงี้ยเลย นี่ครับไซส์ ไม้เดียวเรียบร้อย ตีตามสูตรนะครับตีขึ้นตลิ่งแล้วลากลงค่อยๆเคาะครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันมีไม่เยอะนะครับ ถ้าลากเร็วเมื่อกี้ถ้าลากเร็วกว่านี้ตามกัดไม่ทันแน่ครับเหยื่อจะขึ้นผักก่อน แต่ผมเห็นมันมันดันน้ำมาแล้วผมก็เลยค่อยๆเคาะชะลอให้ครับ กัดทันพอดีก่อนที่เหยื่อจะขึ้นผัก ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ ช่อนไซนี้ กบยาง S สาม ครับ ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ